วิทยา
อ้าวฝ่ายแดงเด็ดขาดน้ำเงินรุ่งวิทยานะครับต้องมีคำถามว่าน็อกหรือไม่น็อก คู่นี้อย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาอย่ากระพริบตาฝ่ายแดงเด็ดขาดนี่แรงเอ้าขามาก่อนขามาก่อนรุ่งวิทยาโดนขาเอาโต้ไป
โอ้ย โอ้โหนี่ครับมาซ้ายหนักซ้ายแรงทรงมวยทางมวยนี่คล้ายๆกันเลยครับ ประเภท ใจเกินร้อยหนักแรงบวกสู้มาเดี๋ยวต้องดูครับพี่อาลีไม่รู้ใครจะหล่นครับ
เรียกว่าโดนเจ็บๆด้วยกันทั้งนั้นนะครับอาวุธที่ออกนี่พอเขาเลือกออกเน้นๆเอาแล้วครับบวกกันอย่างนี้เริ่มแกว่งเหมือนกันเอารุ่งวิทยาก็โดนนะครับเด็ดขาดได้ใจแล้วตอนนี้เดินเบียดเข้ามาเอาโหต่อยไปยิ้มไปแล้วครับดูโดนบวกเข้าไปก็ออกอาการให้เห็นเหมือนกัน
อ้าวนี่เลยครับ
อ่ะในป้ายหน้าขวางไว้ ไม่ อ้าวเสียบกันไปคนละเข่า นี่ครับ ไม่ใช่อาวุธประจำตัวของตัวเองแล้วครับมวยเข่าแต่ว่า นี่ครับหลากหลายหลากหลายตอนนี้เปิดเกมบ้างครับฝ่ายน้ำเงินรุ่งวิทยาเด็ดขาดยก1ยก2เดินเร่งเปิดเกมยกนี้กลับข้างครับกลับข้างเป็นรุ่งวิทยา
เด็ดขาดนี่ดูว่าจะมั่นใจหรือเปล่านะครับต้นๆนี่ชกไปยิ้มไปยักคิ้วไปนะครับยกนี้นี่พอมาโดนรุ่งวิทยานี่เบียดหนักๆนะครับออกแข้งแล้วก็ปล้ำในตีเข่าโอ้โหทำท่าจะต้องถอยเหมือนกัน
อ้าว มาลุ้นกันว่าน็อกหรือไม่น็อกใครน็อกครับโอ้โหเลือดกำดาวแล้วเลือดกำดาวแล้ว
ช่วงปลายยก3อาจจะต้องป้อแป้นิดนึงครับตอนนี้
เรียกว่าเริ่มจะยิ้มไม่ออกแล้วนะครับเด็ดขาดนี่โอ้โหโดนเบียดเข้าไปหนักๆถึงตัวตลอดมีหมัดมีศอกรุ่งวิทยาแล้วก็ปล้ำในตีเข่าเด็ดขาดโดนเข้าไปเยอะๆก็ทำท่าจะแผ่วเหมือนกันแล้วก็ยังมีแข้งมีออกโต้เป็นระยะระยะครับไม่ยอมง่ายๆครับ
เอาชนอย่างเดียวนะครับรุ่งวิทยาไม่กลัวไม่เกรงใจรุ่นพี่แล้วซ้ายไป เอาเด็ดขาดตั้งตั้งตั้งเอาซ้ายไปติดเอาเตะมานายเสียบไป เอาชนอีกรุ่งวิทยาถ้ากลัวไม่ได้นะครับกลัวรุ่นพี่ไม่ได้เอาดับเครื่องดับเครื่องซ้ายไปซ้ายโต้ไม่ถึงหมดยก
ก็ไม่หนีนะครับปักหลักแล้วก็ออกแข้งซ้ายเอ้าโดนขาเข้าไปทำท่าไม่ดีแล้วก็ต่อยซ้ายโอ้โหแลกกันแบบนี้นะครับใครพลาดนี่ก็เรียบร้อยได้เหมือนกันเอาเลยครับอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับศึกมวยมันวันศุกร์เบียดเหลือเกินครับคู่นี้
เอาไฟแดงเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาด สายล้วนๆน้ำเงินรุ่งวิทยาเอารุ่งวิทยานายได้หนุ่มกว่าเด็ดขาดเอากระดูกแข็งอดีตแชมป์เอา เดินเอาขามาก่อนต้นยกต้นยกต้นยกกระชากลมโอ้โห
มาเอาอีกแล้วครับวุ่นวายอีกแล้วครับมามวยมันวันศุกร์มาพอเร่งปุ๊บมาทำได้ดีครับฝ่ายแดงมาตอนนี้สถานการณ์คู่ขี้พลิกไปพลิกมาอีกหนึ่งคู่ครับ โอ้โหนี่ครับมาถูกที่ถูกคู่ถูกเวลาครับเอา ไม่เป็นไรครับไม่เสียหลายไม่เสียหลายขยับเดินต่อโอ้ยศอก โอ้โหนี่ครับมาเอาศอกคืนทันทีครับ นี่ครับมาขวาเด็ดขาด ตอนนี้ยกนี้นี่มาเต็มเกียร์แล้วครับเต็มเกียร์ด้วยกันทั้งคู่
โอ้โหอาวุธที่ออกนะครับทั้งหมัดทั้งศอกทั้งแข้งนี่ทั้งคู่นี่เล่นกันหนักๆทั้งนั้นนะครับเรียกว่าเจ็บตัวไปด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเอาเบียดเข้าไปโอ้โหเด็ดขาดนี้ก็สู้ยิบตานะครับไม่สนมาโดนลูกขวางแล้วก็แทงโอ้โหรุ่งวิทยาก็ทำได้ดีครับชุดนี้
อ้าว รุ่นน้องก็รุ่นพี่อ่ะ นะรุ่นน้องรุ่งวิทยาฝ่ายแดงเด็ดขาดอดีตแชมป์ด้วยนะครับของจ่าตุพุทธว่ากระดูกชั่วโมงไม่ต้องห่วงเอาใส่เลยทีเดียวเอาเท อย่านะอย่าหลงเหลี่ยมนะรุ่งวิทยาเอาซ้ายไปซ้ายไปสองดอกโดนเทมาแทงแทงมา โอ้โห ตื่นเต้นจริงๆเอาโยกมาแล้วน้ำเงินรุ่งวิทยารุ่งวิทยาเอาโยกเอาเตะหลุดเหรอโดนซ้ายมาดูดิดู ลูกเก๋าลูกเก๋าออกข้างออกข้างเด็ดขาดนี่ลอยหน้าลอยตาไปเริ่มตัดแม่ไปอยู่เอาไล่เตะไปรุ่งวิทยา
โอ้โหนี่ครับ มาตอนนี้สถานการณ์อีกประมาณ2 นาทีครับมายังทายไม่ออกนะครับ จังหวะ เอาวงในตี ตีแบบเอารูปเอาทรงกันครับตอนนี้เอากรรมการแยกก่อนแยกก่อน
เอาละครับมวยคู่นี้นี่ผมดูว่าใครเดินทำนี่จะได้เปรียบนะครับตอนนี้ รุ่งวิทยานี่พยายามจะเดินเบียดเข้าหามีแข้งซ้ายเอาตั้งรับเยอะไม่ดีนะครับเด็ดขาดต้องขยันโต้เหมือนกัน
กรรมการดูคะแนนเรียบร้อยแล้วก็ ไปที่นู่นเลยนะครับของจาตุเลยนะครับฝ่ายแดงวันนี้นะครับเด็ดขาดปอพงสว่างเป็นฝ่ายชนะรุ่งวิทยานะครับลูกเจ้าแม่ไซทอง
นะครับแล้วก็โต้คืนหนักๆเอาเริ่มจะเจาะยางมวยยาวนะครับแต่ว่าเดินเจาะยางครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมามวยยาวแล้วโอ้โหดูจังหวะวงใน มาเสียบแล้วดูเห็นเลยครับ แต่ต้องดูครับฝ่ายน้ำเงินนี่ครับมาหลุดหลายรอบพอหลุดปุ๊บโดนโต้ทันทีเลยนะคุณน็อต
ต้องกะระยะให้ดีด้วยนะครับแสงเทียนจิ๋วครับ ไปดึงนี่ขาดเกินนิดเดียวนี่โอกาสโดนปลายคางมีสูงโอ้ซ้ายครับคืนด้วยขวาเอาละครับเริ่มจะออกอาวุธกันหนักๆมีหมัดด้วยครับแสงเทียนจิ๋ว โอ้โหดูมุมนี้ครับใหญ่กว่าเห็นเลยนะครับเสือเพชรแข้งซ้าย พยายามจะชวนรุ่นพี่เอาแม่โอ้โหดักแทงยัดเข่าคืนไปเอาละครับของจริงเริ่มจะออกแล้วครับยกนี้
ดูว่ามวยคู่นี้นี่อยู่ที่การยืนระยะเลยนะครับต่างฝ่ายต่างโดนนี่เจ็บๆด้วยกันทั้งคู่อยู่ที่ว่าใครจะยืนระยะดีกว่ากันเสือเพชรนั้นยาวนะครับโอ้โหเบียดเข้าไปตอนนี้เปิดเกมด้วยไม่เอาเปรียบนะครับยาวก็จริงแต่ ชวนทะเลาะเลยนะครับเดินชนเข้าหาครับ
อ่ะวงในอ่ะยังตีกันไม่ทันนะครับกรรมการแยกก่อนว่าเล็กแต่จี๊ดจ๊าดครับฝ่ายแดงหนักแรงทุกลูกโอ้แต่น้ำเงินนี่ครับโอ้โหดูรูปร่างว่าประเภทมาเทศ นึกถึง โอ้โห มาหลุดปุ๊บโดนเลยครับลำตัวแกยาวโอ้โหเสียบลูกนี้ครับพี่อาลี
โอ้โหเสียบลูกนี้นี่เรียกว่าเจ็บๆอย่างนั้นมีศอกด้วยนะครับสลับยาวก็จริงเอาแล้วครับเครื่องเริ่มติดนะครับตอนนี้เต็มตัวแล้วเบียดเข้าไปเสือเพชรล็อกได้นี่ไอ้เจ็บๆนะครับโอ้โหดูว่าพยายามจะไล่แขนจากการสู้เหมือนกันครับ
เชื่อว่าแฟนมวยมองไม่ออกแน่นอนครับทางหน้าจอช่อง 2 for you ยัดไว้แช่ไว้ตีคืนเอาหัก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 แม่ ล้มไปอีกครั้งหนึ่งครับแสงเทียนจิ๋วห้ามหมดนะครับเพราะว่าเสือเพชรนี่ใหญ่แล้วมีลูกถีบด้วยครับ
โอ้โหกระโดดเข่าลอยเข้าไป เอา
เอาละครับเกมการชกตอนนี้ถือว่าใกล้เคียงกันเหลือเกินครับ
มวยไทย5ยกต้องยืนระยะให้ดีต้องยืดหยุ่นเกมให้เป็นนะครับแม่ถ้าเร่งยก3หมดเกลี้ยงนี่เป็นเรื่องเลยครับยกนี้ยก4แม่มันใกล้ไปนิดนึงครับพยายามจะดึงกระชากมาครับไม่ชัดเจนกรรมการดึงมาสู้กันกลางเวทีครับแสงเทียนจิ๋วกับเสือเพชรครับ
โอ้โหนี่ครับแหมคู่นี้แหม เรียกว่าความได้เปรียบเสียเปรียบนี่ไม่มีห่างเลยครับแหมคู่ขี้พลิกไปพลิกมา ตัวเล็กตีตัวใหญ่ตัวใหญ่ก็ห่มเข้าไปโอ้โหนี่ครับ
แม่ใครจะงัดศอกมาวงในล็อกแล้วตีเสือเพชรยัดเข่าเข้าไปแม่เอาโอ้โหจังหวะนี้คอพับคออ่อนไปหน่อยครับ
โอ้โหจังหวะนี้ทำได้ดีครับฝ่ายแดงมาแสงโอ้โหเอาคืนเลยพี่อาลีถีบกระเด็นเลย
โอ้โห เรียกว่าทันควันจริงๆไม่มีใครยอมใครนี่นะครับโอ้ยโดนหมัดเข้าไปเอาตอนนี้เริ่มจะแรงขึ้นมาอีกแล้วแสงเทียนจิ๋วเบียดเข้าไปดูจังหวะการล็อกนะครับโอ้ตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อนแต่บรรยากาศในเวทีตอนนี้นี่โอ้โหเรียกว่าตื่นเต้นเหลือเกินครับ
นี่แหละครับมวยมันวันศุกร์เล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มไม่รู้กี่ตลบแล้วครับอ้าวช่วงท้ายๆยกสี่หมัดมาหมัดมาแข้งไปเอาละครับเดินแสงเทียนจิ๋วโดนถีบแข้งขวาคืนไปมาศอกล็อกบิดไปอ้าวจังหวะนี้ใครได้ยังไม่ชัดเจนกรรมการเลยแยกครับใครทำผลงานได้ชัดเจนมีสิทธิ์ได้รับการชูมือสูงเลยครับ
ออกมาเปิดเกมเลยนะครับตอนนี้มาดูกันนะครับว่าใครจะยืนระยะได้ดีกว่ากันเบียดเข้าไปแสงเทียนจิ๋วเปิดเกมเตี้ยกว่าสั้นกว่าแต่มีหมัดนำไปก่อนมาดูวงในโอ้โหวงในนี่ยังถือว่าใกล้เคียงกันครับ
อ้าวมาตอนนี้วุ่นวายจริงๆครับสถานการณ์กองเชียร์มาเสียงแตกเสียงแตกครับโอ้โห นี่ครับ มาเดินขู่อย่างเดียวเลยครับไฟแดงโอ้โหแต่ว่าน้ำเงินมาโต้เถียงตลอดเดี๋ยวต้องดูครับตอนนี้ทีเด็ดที่ขาดจะไปทางไหน
เชื่อว่าต้องลุ้นกันถึงวินาทีสุดท้ายครับแสงเทียนจิ๋วกับเสือเพชรคู่เปิดหัวมวยมันวันศุกร์ ไปสุดท้ายไปไหนครับแดงหรือน้ำเงินครับ น้ำเงินครับ เสือเพชรโรงเรียนกีฬาโคราชครับเป็นฝ่ายเฉือนชนะเอาชนะคะแนนนะครับแสงเทียนจิ๋วทีเด็ด99ไปครับโอ้โหสุดมันเลยครับ น่าชื่นชมนะครับทั้งคนแพ้แล้วก็คนชนะนะครับจะเดินโอ้ยหมัดมาต่อยน้ำกระจายเลยครับเพชรเรไร เอาละครับจังหวะเดินนี่ลอยหน้าลอยตาไม่ได้นะครับเพราะว่าเพชรเรไรนี่เป็นมวยฝีมือก็จริงครับแต่ว่าลำหักลำโค่นดีเอาขาเป็นยังไงครับเพราะว่าผลงานล่าสุดนี่โดนเตะขายางแตกมานะครับน้ำตาเดือด
ว่าไปปะมายังครับยางแตก หรือว่าเสริมเรเดียน ตอนนี้วงในมาจับสวยครับโอ้โหเค้นลงมาตีเค้นลงมาตีโอ้แต่ว่าเพชรเลไลครับมาเก๋าเก๋านี่ครับมาแกก็ขืนไว้อยู่ครับ
เรียกว่าคอยไล่แขนแล้วก็ตีเจาะหน้าขาเลยนะครับรู้ว่า ไม่ค่อยดีครับน้ำตาเดือดนี่โดนขาไปทำท่าจะเจ็บตั้งแต่ยกที่1นะครับโดนซ้ำอีกแล้วนะครับเอาอย่าขยเยกให้เห็นนะครับเห็นแผลเมื่อไหร่นี่เป็นเรื่องครับ
ถ้าแดงชกวงนอกนี่โอ้โหเสียวเลยนะครับเนี่ยครับเสียวเลยนะครับถ้าชกวงนอกแต่ถ้าชกวงในนี่จังหวะจับจังหวะห่มนี่ใหญ่อะครับยัดเข่าเข้าไปตีต้นขาแม่จะเน้นช่วงล่างครับเพชรเรไรน่าจะได้ดูรายการศึกเพชรยินดีครับเพราะว่าผลงานล่าสุดนี่ โดนช้างมงคลเตะขาน็อกมาอ้าววงในเค้นกันอยู่ตีอ้าววงในยัดเข่าเข้าไป ตีแม่จังหวะยกจังหวะแทงนี่ถือว่าน่ากลัวเลยครับ
โอ้โห
น้ำตาเดือดยาวนะครับอยู่นอกนี่เดี๋ยวโดนขาอีกครับเบียดเข้าไปทีมงานนี่ก็บอกว่าให้เตะขาต่อยหมัดแต่ก็โดนเบียดถึงตัวนี่ก็ทำให้เตะลำบากเหมือนกันนะครับ
น่าจะเป็นแผนที่ทีมงานเกียรติชัดชัยวางมาเลยครับต้องติดตัวต้องตื้อไปเรื่อยแบบนี้ครับอยู่ห่างเจ็บตัวอ้าวจังหวะนี้ล็อกมาถือว่าจับไม่เสียเปรียบด้วยนะครับเพชรเรไรแต่ว่ายังตีไม่ได้ครับ
เอาอย่ายุบอย่าย่นครับโดนไม่หนักๆทำท่าจะหยุดเหมือนกันเอาเลยครับตอนนี้เริ่มจะได้ใจแล้วนะครับเพชรเลไลเข้าในนี่ล็อกล่างไว้เลยโอ้โหน้ำตาเดือดนี่ตีไม่ได้ครับแก้ไม่ตกครับ
ยกนี้น้ำตาเดือดก็ยังขาดขาดเกินเกินนะครับเพชรเรไร มีจังหวะมีลูกล่อลูกชนด้วยครับหาตัวเจอไหมพยายามจะเดินโอ้ยซ้ายครับช้าโดนนี่แหละครับแม่ถ้าช้ายืนคุยไม่ได้นะครับเอาละครับติดตัวยกไปแม่ศอกโอ้อาวุธวันนี้มาเยอะเลยครับเพชรเรไรยกไปตี วงในน้ำตาเดือดยัดเข่าได้ไหมไม่ยังไม่ต่อเนื่องยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ครับหมดยก3ครับ
ยกนี้นี่ออกมาเดินเบียดเร็วขึ้นน้ำตาเดือด เพชรเลไลเองก็อาศัยความเก่านะครับออกแข้งแล้วก็นี่นะครับแข้งซ้ายนี่ถือว่าเป็นปัญหาเลยนะครับมวยขวานะครับแต่ตีนหน้านี่แรงเหลือเกินเพชรเลไลเอาต้องพยายามเบียดชนไปเรื่อยน้ำตาเดือดจะตีได้หรือไม่ได้ดูความเก่าครับโอ้โหนี่แหละครับงัดออกมาใช้ได้ผลครับ
แดงต้องตื้อแดงต้องชนแดงต้องแหมวัดดวงเลยนะครับต้องเดินติดนะครับเพราะว่าอยู่ห่างนี่โอ้โหซ้ายเอ้าหมัดยังไม่ถึงครับน้ำตาเดือดพยายามจะชวนทะเลาะหาโอ้โหกว่าจะเดินไปถึงตัวนี่ต้องรับไปก่อนต้องโดนไปก่อนเป็นนักลงทุนนะครับ
โอ้โหอ้าวอยู่ที่ฝ่ายแดงครับรูปร่างได้เปรียบครับน้ำตาเดือดเดินติดเดินเร็วมวยเข่านี่ครับมาจับปุ๊บแต่ว่าโอ้โห น้ำเงินรวบไว้เลยครับไม่เป็นไรครับอยู่ในช่วงยก4นี่ครับโอกาสยังเปิดอยู่นะครับน้ำตาเดือดแต่ว่าต้องเดินเร็วครับต้องไล่ให้จนครับรุ่นพี่เพชรเลไลนี่มาเก๋าเหลือเกินเก๋าเหลือเกินอ้าวไม่สนชนเข้าไปน้ำตาเดือดเดินเร็วครับเพราะว่าเดินช้านี่โอ้โหหลงเวเลยครับพี่อลี
เรียกว่ามีหมัดนี่คอยแย่เอาไว้นะครับวงในก็ผลักออกไปไม่สนมีขยับขู่ด้วยดูซ้ายแล้วก็คาไว้นะครับวงในนี่ไล่แขนทำให้ตีไม่ได้น้ำตาเดือดก็พยายามจะฮึดเหมือนกันนะครับแต่ดูว่าโดนแข้งซ้ายไปเยอะๆนี่เรี่ยวแรงก็ลดหายไปเยอะแล้วครับ
นี่ครับมาต้องมีตัวช่วยแล้วครับหนักแรงหมัดศอก นี่ครับจะไปเล่นวงในเพชรเลไลแกก็โอ้โหลูกแก้ลูกกันมาครบเครื่องเลยครับ ความพยายามยังมีครับแต่ว่านี่ครับอย่างที่เขาบอกกันครับแพ้กระดูกแพ้กระดูกนี่ครับมาจะทำอะไรมันก็ขาดขาดเกินเกินครับรุ่นพี่กระดูกประสบการณ์ดีกว่าเห็นหมดเลยครับไฟแดงจะทำอะไรนี่เห็นหมดแล้วครับ
เรียกว่าทีมงานนะครับโอ้พี่โด่งเกียรติชัดชัยนี่ก็บอกว่างัดศอกแล้วนะครับให้ฟันศอกต่อยหมัดแล้วแต่ว่ายังทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน
กรรมการเดินรวบรวมไปให้คะแนนครับ ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ไปที่เพชรเอไรเพชรเจริญวิทย์นะครับเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนน้ำตาเดือดเกียรติชัยครับกลับมาในรอบครึ่งปีเลยครับ